งานเที่ยวสุดท้ายของปีแล้วจ้าทุกคน เราจะได้กลับบ้านแล้ว นี่เที่ยวนี้เราก็ปิดจ็อบแล้วจ้า กลับบ้านปีใหม่กันทุกคน นี่ ถึงจะช้าหน่อยแต่เราก็กลับได้ รถกำลังเยอะเลย เราตีเปล่ากับน้ำพองกันจ้า รถก็ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรจ้ะทุกคน เทศกาลปีใหม่ มีแต่คนอยากกลับบ้านกัน รถเยอะมากเลย แต่ก็ไม่ติดเท่าไหร่จ้า พอไปได้อยู่ อืม เราก็เอารถมาจอดที่ลานขอนแก่นจ้ะทุกคน รอน้ามารับ โทรหาน้าเรียบร้อยแล้ว น้ากำลังจะมาจ้า เราก็อาบน้ำอาบท่ารอเลย ไปส่งงาน นี่ มาแล้วจ้า มาแล้ว ดีใจสุดๆเลยทุกคน เราหยุดตั้งแต่วันที่ยี่สิบเก้าถึงวันที่สี่ปีหน้าเลย เดือนมกราจ้า นี่เราก็จะได้อยู่บ้านแบบเต็มที่ พักผ่อนแบบเต็มที่เลย เรากลับบ้านเราก็ไม่ค่อยได้ไปเที่ยวไหนหรอกทุกคน
จะ เฮ็ดได้ เอ็นได้
นี่ อันนี้ก็ลูกสาวจ้า
เฮ็ดซั่นบ่
คนนี้ลูกสาว
ฮะ
มารับแม่ด้วยจ้ะทุกคน
ไปเหี่ยว
นี่ก็หลานสาวจ้า
นี่ไง
หลานสาวคนเดียว
ย่างไปเลยนะ ไกลกับ
เป็นสาวแล้ว
นี่เลยไป
อืม หลานสาวก็อยากมาด้วย เราก็เก็บของเก็บอะไรเตรียมรอ
เพิ่งอาบน้ำเสร็จ มันจะไม่ค่อยมีกรหรอกนะเอาก้อนหินทับ
พอมารับเราก็เก็บของขึ้นรถเลย
เออ นั่นแหละ
จะได้กลับเร็วๆทุกคนนี่รถจอดเต็มลานเลยจ้า
เห็นปะเห็นห้องน้ำปะ นั่นดิ ต้นหอมมันเคยเข่าอยู่
เขากลับบ้านกันหมดแล้ว
หอม หยับมาหยับมาให้พี่มดนั่ง
อืม กลับบ้านกันเลยทุกคน
เหยียบส้มเหยียบบักส้ม
ดีใจสุดๆเลย ได้อยู่กับครอบครัว
บอซุ้มไปส่งงานก็มี
นี่
ซุ้มตีกลับมาก็มี
ลูกสาวก็ดีใจกอดกระปุกออมสินใหญ่เลยทุกคน อืม นางก็อยากขึ้นไปเล่นบนหางรถเทรลเลอร์ทุกคน
ลงหม่องเก่า มัน มันบ่มีแนวจับลงหม่องเก่า
ขึ้นไปแล้วลงไม่ได้งานเข้าเลยทุกคนจ้า พอลงจากรถแล้วเราก็กลับบ้านกันเลยทุกคน เดี๋ยวรถติด เพราะช่วงนี้รถเยอะมากๆเลย เทศกาลปีใหม่
เปิดตลอดยี่สิบสี่
ขับรถก็ระมัดระวังกันด้วยนะทุกคน ไม่ต้องไปรีบอะไรมากมาย
เขาเล่น มาเติมเขาร้าน
เราก็ค่อยๆไปนะจ๊ะ
แลนเขาขออนุญาต
อืมเขาก็ออกมาดูรถสิทุกคน พอมาถึงบ้านนี้หลานชายจ้า
เอากล้องลง ย้ายวัดติ
อันนี้ก็คุณยาย อืม คุณยายของเรา ในนี้ก็เจ้าเฮงๆจ้าทุกคน
อ่ามันคืออ้วน
คุณยาย
ปล่อยมันตัว
รักมาก
ปล่อยมันดูหอม
ไม่ต้องครับ
หลานชายอีกคนนึง
ต้องกินหรือเปล่า
พอเจ้าเฮงเฮง นี่หลาน หลานรักของคุณยายเลย เจ้าตัวนี้ คุณยายเลี้ยงจนอ้วน อันนี้เขาก็วิ่งหาเจ้าของเขาทุกคน เขาวิ่งหา หนุ่มอุบลจ้า ไปไกลขนาดไหนเขาก็จำได้ทุกคน นี่หนุ่มอุบลมาแล้ว นี่ไง ดู ดูสิทุกคนเขาดีใจมากๆเลย ดีใจมากๆไปกอดพ่อสุดที่รักของเขา คิดถึงกันสุดๆเลยทุกคน ขนาด เราไปตั้งนานแล้วยังคิดถึง พอเรามาถึงหลานสาวก็ตำส้มตำให้กินทุกคน น่าอร่อยมาก จะบอกว่าแซ่บมากทุกคนค่ะ
ได้ปะ ได้ใช่ปะ
อืม ยายก็ทำแกงฟักใส่ไก่ให้กินทุกคน เห็นไหม ลูกสาวก็กินได้จ้า นางชอบกินเผ็ดๆ อร่อยมาก พอเรากินข้าวเสร็จเราก็อาบน้ำเข้าบ้านนอนกันเลยทุกคน เพลียมาก เพราะวันนี้รถเยอะมาก บ๊ายบายจ้า